<coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราจะมาก๊อป ก๊อปอะไรวะก๊อปคอนเทนต์ฝรั่งนะครับผมก็คือการหนี หนีไอตัว สักตัวหนึ่งนะครับผมก็แต่ที่แปลกกว่ากว่าคลิปของฝรั่งนะครับ ก็คือเรา จะ เราจะพกปืนเข้ามาด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราเจอมันปุ๊บเราจะ โป้งฉึกๆนะครับผมเราจะยิงมันให้หัวแตกเลย นะครับ อยู่ <coughs> ไหนมานี่ งั้นเนี่ยปืน ปืนลูกโม่นะอาจจะไม่พอนะครับผมเราอาจจะต้อง อ่า ปืนนี้นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยปืนลูกโม่นะครับน่าจะแรงไม่พอนะครับ เราคงต้อง